สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับผมมาพ้อกันได้แล้วครับกับสมพรสตอรี่นะครับเมื่อนี้กะพาเด็กหน่อยครับอันนี้ลูกชายครับผม น้องเวฟครับอันนี้ก็หลานครับ <coughs> หลานภูมินะครับ
ครับ
เมื่อนี้กะ ชวนลูกหลานมากิน เขาเรียกอย่าง
มะเฟือง
มะเฟือง กับ
คนอีสานเขาเรียก
แจ่ว <coughs> แจ่วปลาแดก
ครับ เจียวปลาแดกคน
เปรี้ยวบ่ ภูมิเอาไหนหยิบมาเลยลูก
หวานหวาน
นี่จิ้มมาเลย
ไม่ต้องกิน
จิ้มไหม ผมไม่กินเผ็ด
ไม่กล้าเผ็ด
<laughs> มาพี่น้อง มาใส่กันครับเนี่ย แจ่วปลาแดก โอ้ น้ำกระพุ่งเลย เผ็ดอยู่เด้แก้ว <coughs> โอ้แจ่วคือเผ็ดอ่ะ นี่ครับต้นอยู่ข้างบนเนี่ย สดๆจากต้นเลยพี่น้อง
หวาน
แจ่วปลาร้า ปลาแดกแต่ว่าบ่มี ตอนปลาแดกดอกพี่น้อง แซ่บ อร่อยปะ
ลองดู อันลูกเหนา
จิ้มหน่อยๆเอามันเผ็ด บ่เปรี้ยวปานใดเนาะ
หวาน
หวาน
เปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวนิดนึง
เดี๋ยวก้มหน้าหลายที่ล่ะบ่เห็นกล้อง ท่านผู้ชมบ่เห็น แซ่บบ่
แซ่บจะเปรี้ยว
<laughs>
มันเปรี้ยวยังไงก็ต้องพยายามกิน
กินแบบนี้พอดีกำลังเปรี้ยว
เฮ้ย
บ่ไหวอย่าฝืนเด้อกินข้าวบ่ได้เด้อ
ร้อน
ต้องกินอัน
แบบอันนี้
อย่ากินอันเหลืองหลายมันมีหนอนนั่นน่ะ
นี่ มีรูจ้ะ
มาแล้ว ใช่ไหม
ใช่ ไม่เห็นจ้ะ แม่บ้านพี่น้อง มาแต่สวนพริก ผมอยู่บ้านกับกำลังเกลี่ยดินอยู่พี่น้อง ไปไหน
นั่งเปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่า <laughs>
มีอะไร
หน่วยนี่คือเปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดเลย ขนาดเหลืองนะ นี่หน่วยนี่ยังแซ่บ
กินหน่อยนี้ดูทิ้ง
5,000ดูดีๆนะมีหนอนอยู่บ่ นะ ธรรมชาติบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง <coughs> มะม่วงก็มีพี่น้องแต่ว่ามันทันใหญ่ปานใด
บอกควรควรจะ
ร้องเพลงเถอะ อิ่มไหมบ่
เก็บเปรี้ยว เลยกินต่อ อร่อยดี
นี่เน่าเลย มักบ่ ของว่าเปรี้ยวมักอยู่บ่ ของแซ่บ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เนี่ยบ่เนี่ย ไปสอบไปลาไปมาชมกัน บ่ได้เตรียมเด้อพี่น้อง <laughs> เล็กน้อยก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ
เล็บ โทรศัพท์ให้เล็บ
เอาละ หมดจาน <coughs> เอาละพี่น้องครับ คลิปนี้ครับขอฝากกันด้วยครับ จังได้ก็ฝาก สมพรสตอรี่นะครับเนาะฝากติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะ มีหยังฝากบ่ บ่แทนเนี่ย
บ่มีครับ
<laughs>
พี่น้อง
ครับจังไดก็ขออำลาเพียงนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ